วันนี้มีของดีมาฝากทุเรียนฉ่ำๆเดี๋ยว โอ้โหนั่งรอ นั่ง <laughs> เฮ้ย พี่จ๋อ จ๋อนั่งทำอะไรลูก ฮะ นั่งทำอะไร ฮะ ทำไม <laughs> นั่งทำอะไรลูก ฮะ ทำไม <laughs> จ๋อจ๋อกินก็ กินป่ะ เอาเอายื่นมือให้ถึงดิ ยื่นให้ถึง <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดีกว่าเดี๋ยวเข้าไปดีกว่า <laughs> ยื่นมือไม่ถึงคนเดียวเดี๋ยวไปให้ข้างในดีกว่า ก็มาถึงแล้ว เอออ่ะหยิบโอ้โหหยิบไปหมดเลยเอาหมดเอาให้หมดนี่ด้วยอีกสองลูกแล้วอีกสองลูกอ้ายิ้มยังเอ้ยวันนี้ไม่ยิ้มเว้ยอ่าทำหน้าทำตาใส่อยู่ เอ้ยเด็กของโปรดคนโยมเด็กของโปรดวันนี้ เด็กของแซ่บของโปรด ยังไงอร่อยป่ะ วันนี้มีทุเรียน ฉ่ำๆมาฝากจ๋อ ทุเรียนจากภาคใต้โยม ยังไงแซ่บๆบ่ อืมอร่อยไหมลูก เออ วันนี้จะได้แสดงมุทิตาจิตจ๋อแสดงมุทิตาจิต เจ้าวาดได้ยัง อืม แสดงมุทิตาจิตพ่อยังลูกโอ้ยดูโยมดูไอ้ข้างล่างนะก็เอาตีนจับไว้คุณโยมตีนจับเงาะไว้หน่อย <laughs> เออ หิวของจริงคุณโยมหิวของจริงหิวของแท้ อืม นี่ของถูกใจแต่มันเย็นนิดนึงคุณโยมนะเพราะว่าแช่ตู้เย็นไว้น่าจะเย็นนิดนึงก็เลยกินแบบนั้นหน่อยนึง แต่มันก็ฉ่ำดีนะจ๋อเนาะใช่ป่ะ ก็ฉ่ำดี อันนี้ท่านประธานจ๋ออยู่วัดหนองยาวใต้นะคุณโยมนะตำบลหนองยาวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี นะเฮ้ยมันเย็นโยมเขาจะทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะมากินใหม่นะเนี่ย เป็นอย่างนี้ประจำนะเพราะว่ามันยังเย็นอยู่ ไง ทำไมวันนี้หนูตื่นแต่เช้าจังลูก วันนี้ตื่นแต่เช้านั่งเกาะกรงมองนะคุณโยมนะมีใครจะเอาอะไรมาให้จ๋อกินไหมเนาะ นะ แม็กตื่นสายเว้ยไม่เอามาให้จ๋อแต่เช้าเลยนะจ๋อเลยนั่งหิวเลย ใช่ไหม <laughs> นะ ท่านประธานจ๋อของเรานะโยมนะ ถามว่าจ๋อตัวใหญ่ไหมก็ตัวใหญ่ระดับหนึ่งคุณโยมแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอกก็เท่าลิงทั่วไปนะคุณโยมนะแต่แค่แค่อ้วน นะหน้าตาอาจจะหล่อนิดนึง <laughs> ใช่ไหมอืมเอ้ยกินแซ่บๆอยู่ ดูจริตจักร้าในการจับคุณโยม เนี่ยดูมือเขาเนะ่ะจับ เหมือนคนยังไงอย่างนั้นคุณโยมไม่ได้เหมือนลิงนะ แต่ด้วยด้วยทุเรียนมันยังเย็นอยู่โยม มันเพิ่งออกมาจากตู้เย็นนะ จ๋อก็เลยกินแบบ เสียวๆฟันมั้ง อร่อยไหมลูก แต่เงาะนะไม่ต้องจับก็ได้ลูกไม่มีใครจริงหรอก เอาเท้าจับไว้เลยอ่ะ จ๋อ แซ่บๆคุณโยม นะวันยามเช้าๆวันนี้วันที่ วันอังคารที่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคุณโยม นะท่านประธานจ๋อของเรา เอ้ยนั่งกินเหมือนเด็กนะโยมนะเนี่ย นั่งกินเหมือนเด็กเลย เอ้ย จ๋อจ๋อเนี่ยเดี๋ยวนั่งกินเหมือนเด็กนะ จืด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  อุ้ย กินน่าอร่อยมากคุณโยม ไข่ด้วย <laughs> ดูดูการนั่งนะนั่งโอ้ย จ๋อ อร่อยไหมลูก อร่อยจริงอ่ะดูแล้วเนี่ยโอ้โห อืม <laughs> ไอ้ฟันฝั่งนี้ก็ไม่มีอืม เอา เอาแทะกันไป เอา ต่อได้เงาะเอาคราวนี้ต่อได้เงาะคุณโยมต่อได้เงาะ อ่าอ้ำ นะ ต่อได้เงาะแล้วคราวนี้ โอ้โห ไม่ต้องมายิ้มให้เลย อืม ไม่มีใครมาชิงของจ๋อหรอก มีการทำท่าทำทางยิ้มให้เราโยม ยึกยักหน้าใส่ อร่อยไหม อืม <laughs> กินเงาะนะโยมนะ อะไร อืม มีอะไร ลักลักลักเลย เป็นไงเช้านี้อย่าออกไปเที่ยวข้างนอกเหรอ อ่าไม่ได้หรอก เราจะไปกวนกวนงานอีก <laughs> จ๋อจ๋อ อ่ะหยิบต่ออ่ะ หยิบก่อนนี้มันเปลือกเว้ยมีการหยิบเปลือกแล้วมาวางคืนด้วยนะ นี่ แสบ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  จับจับเลย <laughs> อร่อยเลยลูก ฮะ อร่อยละ มองอะไรทางนู้นน่ะ ฮะ มองอะไรลูก ลิงอ้วนเอ้ย ฟันก็ไม่มี อีกฝั่งหนึ่ง อ่ะหมดละเหลือนี้ดิบอ่ะดิบก็กินได้อยู่ลูกเอ่ะ อ่ะ ดูการจับนะโยมนะ เห็นไหมเนี่ย <laughs> นี่แซ่บๆ จ๋อของเรา ก็อยากให้เห็นหลายๆมุมของจ๋อนะคุณโยมนะ ไหนอร่อยป่ะ ให้กินเยอะไม่ได้โยม เยอะจะเลือกกินทิ้งกินขว้างต้องมาน้อยๆอย่างเงี้ย นะแล้วเสร็จบ้างอะไรบ้างจะเอามาเยอะๆจ๋อมกินทิ้งโยมถ้าถ้าเยอะเนี่ยจะกินทิ้งกินขว้างนะ เนี่ยถ้าถ้าน้อยๆเนี่ยนะแม้แต่กินไม่หมดเขาก็จะเอามากินต่อ นะมันเป็นการไม่สิ้นเปลืองนะเราไม่ต้องไปซื้อบ่อยๆมันงั้นเสียคุณโยม นี่คือการดูแล นะ เล็กๆน้อยๆก็ <coughs> มีคนมองข้าม ถ้ามีน้อยๆนี่กินหมดโยมไม่ต้องห่วงเลย นะ อิ่มแล้วเว้ยดูเดินเดินเดินโกงออกโกงโกงโอ้ย เออ อ่ะไปก่อนนะ โอเคป่ะ ไปก่อน สมัยก่อนนี้ต่ออย่างนี้ไม่ได้นะโยมนะสมัยที่เขาอันนั้นใหม่ๆแต่ทุกวันนี้ให้หมดนะ ให้แต่เกาให้แต่อะไรให้เนี่ยโอ้ย เอ๊ะก็ดูนกนะโยมนะนี่นก มันมีนกเนี่ยไอตัวสีเขียวๆเนี่ยมาทำรังคนเดียวไหมจ๋อชอบมานั่งดูนกทำรังคนเดียวเนี่ย มาทำรัง เอาไอ้เนี่ยมา มาทำรังเนี่ย เดี๋ยวก็เป็นรังคนเดียวนกเนี่ย เนี่ย สวยไหมโยม จ๋อมานั่งดูเงี้ยประจำ นั่งดูนกดูปลา นะ นี่กำลังทำโยมเนี่ย ไม่เนี่ยกำลังทำละกำลังถัก โยมเห็นเนาะ เนี่ยกำลังทำรังคนเดียวแต่ก่อนมาเยอะมันมันแล้วไปย้ายไปทำที่อื่นนะตอนนี้กำลังขยายกลับมาทำที่เดิมละ ท่านประธานจ๋อของเรา จ๋อ ไปก่อนนะลูกนะ โอเคป่ะเนี่ยอยู่ในกระพุ้งแก้มนะคุณโยมนะ <laughs> บ๊ายบายจ๋อบ๊ายบาย <laughs> ใครมาเยี่ยมจ๋อได้นะโยมนะเจริญพร สาธุนี่อยู่ ใครมาไม่เจอโยมอยู่ข้างโบสถ์นะพอเจอโบสถ์แล้วเจอแม่น้ำอยู่หน้าโบสถ์ จ๋อจะอยู่นี่คุณโยมนะเพราะฉะนั้น มาได้เลยมาหน้าโบสถ์เดินมาได้เลยนะ ขอเจริญพร